เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เป็นประธานจิตอาสาพัฒนาเก็บผักตบชวา จังหวัดอุบลราชธานี เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เป็นประธานกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาที่มณฑลทหารบก ยี่สิบสอง จังหวัดอุบลราชธานี เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้า วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฟซบุ๊กมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง รายงานว่า พันเอกจักรพงษ์ จันทสุตประภา รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบ ยี่สิบสอง พร้อมกำลังจิตอาสา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร ร่วมกับส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ ณ อ่างเก็บน้ำห้วยวังนอง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเป็นประธาน ประวัติความเป็นมาของจิตอาสา เป็นคำเพียงสั้นๆที่ประกอบด้วยคำสองคำมารวมกัน คำหนึ่งคือจิตที่มีความหมาย ใจหรือสิ่งที่มีหน้าที่รู้ นึก คิด และอีกคำหนึ่งก็คืออาสาที่หมายถึงรับทำด้วยความสมัครใจ ด้วยความเต็มใจอย่างแท้จริง เมื่อรวมกันแล้วคำว่าจิตอาสาจึงมีความหมายที่ลึกซึ้งและกินใจ คือผู้ที่มีจิตใจที่เป็นผู้ให้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเงินตราธนบัตร รวมถึงการให้ความช่วยเหลือด้วยกำลังและแรงกาย แรงสมองที่ตนมี เรียกได้ว่าเป็นการเสียสละในสิ่งที่ตนเองมีอยู่แล้ว และแบ่งปันให้ผู้อื่น ซึ่งหากมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ยอมเสียสละสิ่งที่ตนมีเล็กๆน้อยๆเพื่อส่วนรวม แค่นี้ก็เรียกว่าจิตอาสาหรือจิตสาธารณะแล้ว การเป็นผู้รับนั้นเราย่อมรู้ดีว่ามีความสุขแค่ไหน แต่รู้หรือไม่ว่าการเป็นผู้ให้นั้นสุขยิ่งกว่า เชื่อได้ว่าจิตอาสานั้นอยู่ในตัวของคนเราทุกคนอยู่แล้ว ไม่เกี่ยวว่าจะมีมากน้อยเพียงใด แค่เราเสียสละสิ่งที่เรามีให้แก่ส่วนรวม ก็ถือว่ายิ่งใหญ่แล้ว